สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง ต้นขุนรีวิวพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีพระมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระอุเชนนะครับ เป็น รูปหล่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระของหลวงปู่อิ่มนะครับวัดทุ่งนาใหม่นะครับ แต่ผมจะมาให้ชมกันนะครับ นี่ครับ พระอุเชนครับ ออกวัดทุ่งนาใหม่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อชนวนลมดำนะครับ นี่ครับ ส่วนใต้ฐานนะครับ ก็จะมีอุดมวลสารด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ รูปหล่อพระอุเชนนะครับ องค์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ